ต่อมามาดูหน้า80บทที่15นะครับเรื่องอัสซัก หรือบางท่านเรียกเป็นคำติดปากว่าสกตาสกตะสกตะนั่นแหละครับคืออัสซัก นะหรือว่าซักตุนคืออะไรครับ คือการพักเสียงชั่วขณะโดยหายใจก็ไม่อิ่มพักเสียงนิดเดียวหยุดไปนิดนึงแล้วก็อ่านต่อไปเลยนะครับ ในสายของฮัฟซุนสายของอาซิมที่เราอ่านกันปัจจุบันนี้นะครับ มีอยู่4ที่เท่านั้นในอัลกุรอานส่วนสายอื่นเขาจะเขียนไว้บอกไว้เยอะแหละอย่าไปยุ่งกับเขาเลยเราอ่านของเรา4ที่นี้แหละครับ ที่ที่1คำที่1ด้วยนะครับอยู่ในสุเราะห์อัลกะฮฟี อัลกะฮฟีนะ อยู่กลางแถวกลางเล่มนะครับอายะที่1เลยนะครับนะ ในคำว่านะวะลัมยะจอัลละฮูอิวะยากอยยิมานะอันนะอิวะยากอยยิมานะอ่านไม่ต้องหยุดหายใจถ้าหยุดอิวะยา กอยยิมาอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ต้องหยุดให้สั้นเป็นจังหวะที่หายใจก็ไม่อิ่มถึงจะอ่านต่อเลยอันนี้อยู่ใน บอกแล้วสุเราะห์อัลกะฮฟีนะต่อไปคำที่สองอยู่ในสุเราะห์ยาซีนและนี่เราพบกันประจำเพราะ เป็นประจำและเพราะเราอ่านยาซีนกันประจำนะในคำว่ามิม มารกอดีนา ฮาซานะหยุดนิดเดียวอย่าไปหยุดมิมมารกอดีนา ฮาซาอย่างนี้ถึงเราไม่หายใจก็จังหวะยาวเกินไปนั้นผิดนะครับเพราะจังหวะเท่ากับหายใจอิ่มไม่ได้ต้องหยุดให้มีจังหวะเท่ากับหายใจไม่อิ่มหยุดแป๊บเดียวให้เสียงขาดแล้วก็ต่อไปเลยนะครับนี่คือสูตรเขาหยุดอย่างนั้น ถามว่าทำไมจึงเป็นอย่างนั้นไม่มีเหตุผลนะครับอ่านตามกันตามสายเขาอ่านอย่างนั้นคำที่สามอยู่ในสุเราะห์อัลกิยามะห์ อายะที่27นะในอันนี้หยุดด้วยกับ นะนูนนะครับหยุดกับนูนวะกีละมัน รอกินนะวะกีละมัน รอกินนะอ่านอย่างนี้นะมันแล้วก็หยุดไปนิดแล้วก็รอกินแล้วก็ต่อไปเลยนะส่วนคำที่สี่เป็นคำสุดท้ายอยู่ในสุเราะห์อัลมุตัฟฟิฟีนนะครับอยู่ในเล่มเล็กก็มีนะครับเนี่ยแต่ว่า ดูอายะที่เท่าไหร่ล่ะ14อยู่ที่อายะ14นะครับ คำว่า อันนี้หยุดที่ลามนะครับหยุดที่ลาม กัลลาบัล รอหน้า นะ อย่าไปอ่านว่ากัลลาบัลรอหน้านะอันนี้ผิดไม่ได้อ่านหยุดแค่ลามอย่าเอาลามไปปนกับรอเหมือนย้อนไปคำแรกนิดนึงหยุดที่นูนอย่าเอานูนไปหารอเห็นว่านูนตายพบรอเป็นอิดกอมบิแลงนะแล้วมึงวะกีลามัดรอไม่ใช่เขาบอกให้หยุดแค่ตรงนูนแล้วก็ให้เสียงแค่นูนตรงนั้นหยุดแล้วไปต่อรอที่หลังอันนี้เหมือนกันหยุดแค่บาแค่ลามก็ต้องอ่านว่ากัลลาบัล รอหน้าบัลให้หายเสียงลามแล้วก็ หยุดนิดหนึ่งแล้วก็อ่านต่อรอหน้าแล้วงานนี้อยู่ในสุเราะห์อัลมุตัฟฟิฟีนอายะห์ที่14